สวัสดีครับ กระแสข่าวดังนะครับ ลูกรู้สถานะพ่อแม่ เปิดบ้านหนุ่ม ศรราม ฝากคำพูดถึงอดีตภรรยา คุณพ่อลูกหนึ่งอย่างศรรามเทพิทักษ์เปิดใจผ่านทางรายการแฉ พิธีกรแซวไม่คิดว่าหนุ่ม ศรรามจะเป็นคนติดลูก อุ้มลูกและก็ยังใส่บาตรทุกเช้า ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าทุกวันนี้ยังใส่บาตรอยู่ ลูกก็ใส่บาตรมาตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว ซึ่งวิจิ3 ขวบครึ่ง ตอนนี้เรียนบัลเล่ต์เปียโน และกำลังเริ่มเรียนภาษาจีน อยู่อนุบาลปรางทิพย์ของพี่พีท กับพี่น้ำผึ้ง ซึ่งเขาสอน2ภาษา ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีภาษาจีนเพิ่มมา ซึ่งตอนนี้ก็เป็นทั้งพ่อและแม่ ศรรามเผยดูแลลูกเองเคยชินแล้วและก็เฉยๆ มีหลานคุณแม่ก็ดูแข็งแรงขึ้นมาก ก็เป็นกำลังใจและดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น อยากอยู่กับหลานไปนานๆ ถามว่าทุกวันนี้ปิดใจเรื่องความรักไปแล้วเลยไหม คุณพ่อลูกหนึ่งก็ตอบว่าไม่ได้ปิด แต่คิดว่าเรื่องความรัก มาประมวลผลดูแล้ว คิดว่าตัวเองไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ตั้งแต่วัยรุ่นเลย ซึ่งถ้า Lucky in Game ก็จะไม่ Lucky in Love ลูกสาวก็ได้มาเติมเต็ม ซึ่งศรรามยอมรับว่าลูกมาเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองนั้นดีขึ้นในทุกๆด้าน ทั้งด้านการดำเนินชีวิตทำให้รักตัวเองมากขึ้น อยากอยู่กับเขา ใช้ชีวิตกับเขาเป็นนานๆ ก็รักษาสุขภาพ ทั้งยังยืนยันไม่ได้กีดกันให้แม่เจอกับลูก วิจิเข้าโรงเรียน ผมก็ยังไม่ได้เจอ เสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนพิเศษ ก็ไม่ได้เจอกันทั้งคู่ ถ้าแม่เขาจะมาเจอก็ต้องติดต่อมา ก็ต้องมีการประสานเข้ามาให้ชัดเจนว่าจะยังไง เราก็ต้องเอาการศึกษาของลูกเป็นหลัก คือไม่ต้องย้ำสถานะพ่อแม่ว่าเป็นอย่างไร ศรรามเต่าตอบว่าเขารู้อยู่แล้ว เขารู้โดยอัตโนมัติ เด็กสมัยนี้เขารู้เรื่องเร็ว ซึ่งก็เอาเป็นว่าเอาข่าวมาจากไหน เรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำไป เราไม่คิดว่าจะมีใครในตอนนี้อยากจะโฟกัสเรื่องงานวิจิและคุณแม่ของผม ซึ่งหนุ่ม ศรรามนั้นเผยไม่ได้กีดกันแม่ลูก เพียงแต่ลูกสาวนั้นเริ่มเข้าเรียนจึงไม่ได้มีเวลาเจอ ส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้เจอลูกสาวด้วยเช่นกัน ขอขอบคุณข่าวจาก Social News Update ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ